ประมาณว่าเหมือนนักรบเนี่ยครับหลวงตาที่ว่าต้องรบต้องฆ่าฟันเพื่อปกป้องประเทศคือต้องฆ่า ศัตรูเงี้ยครับ
มันไม่มีอะไรมากอะ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรลักษณะนั้นมันคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันง่าย
ใช่เพราะต่างคนก็ต่าง เป็นลูกน้องเขามาลบ
อ๋อตามคำสั่งนะครับ
เขาอยากจะลบไหมล่ะ เราก็ไม่อยากนะแต่เขามา เวลาแผ่มันจะง่ายกว่า เมียที่อาฆาตกันนะ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันนั้น <laughs> ฆ่ากันนะอาฆาต
เมียอาฆาตแรงกว่า
ใช่ พอมาฆาตมันมากกว่าไงอันนั้นมันเป็นหน้าที่ของแต่ละคนไง
อืม
เวลาเราแผ่มันก็ไปง่ายกว่าคือตายแล้วรู้ว่า
ครับ
แต่ความอาฆาตระหว่างญาติที่แย่งสมบัติกันเนี่ย ยากที่จะแผ่นะทุก
แล้ว เอาวันนี้เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับท่านถ้าพวกเราสวดแล้วนึกถึงท่านแผ่ให้ท่านเนี่ยครับ
ได้
ได้เหมือนกัน
มันเป็นอดีตเนี่ย
เป็นอดีต แล้วอุตรดิตถ์กับเหล็กน้ำพีเนี่ยครับหลวงตา
เหล็กน้ำพีเป็นเด็กเหล็กที่เปาะนะตุ๊ มันเป็นน้ำพีไง
เปาะเหรอครับ
มันต้องเอาไปเคี่ยว มันต้องเอาไปเคี่ยวต้องมีส่วนผสมมันถึง จะแข็งนะ
เหล็กน้ำพีจริงๆไม่แข็ง
มันเปาะเข้าใจไหม
อ๋อครับ
ถ้าไม่มีส่วนผสมอ่ะ สมัยว่าพี่ชัยเหล็กน้ำพีอ่ะ เวลาฟันเขาฟันมันรับมันก็เปาะไง มันไม่เหมือนเหล็ก อยุธยา
ครับ
เหล็กอะไรนะลืมชื่อละ เหล็กอะไรอ่ะ ใช่อารายิกอ่ะ
อารัญยิก
อันนั้นมันเหนียว
อ๋อเหล็กกล้าเหล็กแข็ง
เหล็กเหนียวอ่ะ
ครับ
ลองไปซื้อมาแล้วก็ลองเคาะดูอ่ะ หักง่ายนะเหล็กน้ำพีอ่ะ
ครับ แล้วอย่างนักรบสมัยก่อนเขามีพวกลงอาคมมีเสื้อยันเสื้อ
มีสิทุก
ที่ว่าฟันแทงไม่เข้าเงี้ยครับ
ไม่เข้าฮะ สมัยนี้เด็กรุ่นสมัยนี้มันเล่นกัน เล่นโทรศัพท์
ครับ
สมัยหลวงตาเนี่ยเขาเล่นอาคมเราเขาเรียน ทำตะกรุดโน่นทุ
ครับ
เขาเล่นว่าน สมัยหนุ่มๆอ่ะ มันไม่มีโทรศัพท์ <laughs> วัยรุ่นเขาก็เล่นกันอย่างเงี้ย เล่นเรื่องผีเรื่องอะไรพวกนั้น
อย่างนี้เวลาก่อนที่ ทหารก็จะไปออกรบเขาต้องบริกรรมหรือว่าตอนออกรบต้องบริกรรมไปด้วยหรือยังไงครับ
การจะออกรบเขาต้องตัดไม้ข่มนามเขาเรียกว่ารวมจิตอยู่ที่ผู้นำ
สร้างขวัญกำลังใจนะครับ
ใช่อย่างสมัยพระนเรศวรก็จิตอยู่ที่พระนเรศวร
ครับ
สมัยพระเจ้าตากจิตจะน้อมที่พระเจ้าตาก
โอ้ อย่าง ผู้นำที่เป็นผู้นำใหญ่ๆเกี่ยวกับทหารก็
เขาออกหน้านะผู้นำสมัยก่อนนะ
ผู้นำต้องออกหน้านะครับ
ออกหน้าที่จู
เอาใช่ไปเลยแล้วก็ให้
ไม่เหมือนผู้นำสมัยกัน
ลูกน้องไปก่อนนะ
ไม่ใช่ ไม่เห็นหนังจีนเนี่ยผู้นำออกหน้าไหม
อ๋อ
ถือทวนออกหน้านั่นนะ
ครับ แล้วก็หยุดใช่ไหมครับแล้วลูกน้องก็วิ่งแซง
ใช่
ผู้นำใช่ไหมครับ
ใช่เขาเรียกผู้นำ
ต้องนำ
แต่ผู้นำสมัยนี้อยู่ในห้องแอร์ สั่งด้วยวิทยุ
อ๋อ ครับ
สั่งด้วยโทรศัพท์
หนูเคยสวดบทจักรพรรดิมาพักหนึ่งแล้วนะครับหลวงตาทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งคือว่าไปจับตัวเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่ามือเนี่ยร้อนมากเหมือนเอาถุงแกงร้อนๆเนี่ยมันนาบ แขนเลยอะไรเงี้ยครับ ไออาการร้อนจากเราที่ไปสัมผัสเขามันร้อนจากอะไรครับ
มันร้อนจริงไม่จริงไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจับแล้วเขาร้อนหรือเปล่า เราจะรู้ได้ไงว่าเขาร้อนจริงหรือเปล่า
ครับ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็บอกเขาเคยนอน เหมือนนอนหรือนั่งทับพระขันเนี่ยครับพระขันจักรพรรดิมั้งครับทีนี้ มันก็เป็นอาการเดียวกันก็คือร้อนหลังมากๆเลยนะตอนที่นั่งทับเนี่ยครับคือมันร้อนจากเขาหรือร้อนจากพระขันหรือว่าตัวเขาเป็นเขาเองที่ร้อน
ร้อนจากพระขัน
หรือตัวเขามีอะไรอยู่หรือเปล่าหลวงตาทำไมมันถึงร้อนเนี่ย
มีอยู่ เขาอาจจะมีเล่นอะไร อาคมหรือไม่พื้นฐานของกรรมที่เขามีในอดีต
ครับ
สวดมนต์แล้วร้อนน่ะ
ครับ
เขามีกรรมเกี่ยวกับพวกนี้พวกไฟพวกนี้
โอ
อาจ้จะเล่นกสิณไฟอาจจะ อะไรก็ได้กรรมในอดีตเนี่ย
เพราะบางคนสวดแล้วร้อนเหงื่อแตกเนี่ยนะครับ
ประมาณนะต้องสวดให้เหงื่อหายแล้วนะ
จนกว่ามันจะหายร้อน
ใช่
ครับ คือทุกอาการเลยที่เราสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นอาการไหนก็ตามต้องทนสวดนี่นะครับ
คือกรรมเราที่บันทึกไว้ในโลกนะ ตั้งแต่อดีตนะ บันทึกอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นนะ แต่จิตเราเป็นตัวบันทึกไง
ครับ
ตอนนี้เรามาสวดจักรพรรดิมันก็ย้อนอดีตไปมันก็มีอาการ มีความรู้สึก
ครับ ไออาการเหล่านี้มันอาจจะเป็นโรคภัยในอนาคตเราอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ มันอาการของความ ไม่ดีอ่ะ
ครับ
มันเป็นไฟอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดับด้วยจักรพรรดิเนี่ย
ครับ เวลาสวดจักรพรรดินะครับพอช่วงเพลินๆนะครับจะมีเสียงคนแก่มาแฝงตัวเรานะครับอยู่พักหนึ่งนะครับคือมันฝืนไม่ได้เลยพยายามฝืนแล้วมันก็ฝืนไม่ได้คือเขา
จะฝืนได้ยังไงอ่ะ
ครับ
สีเราชัดๆเลย คนที่เราซ้อนตัวเราได้เนี่ยคือ ไม่เจ้ากรรมนายเวรก็ คนที่ <laughs> เกี่ยวข้องกับเราที่แน่นๆนะอย่างบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณเรา
ครับ
ซึ่งเขาอยู่ในภพภูมิที่เป็นทุกข์ เขาก็ซ้อนเราพอซ้อนเรามันได้มากกว่า
อย่างนี้เราต้องปล่อยไปตามนั้นนะครับหลวงตา
สวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายเองเพราะว่าเขาได้เยอะๆเขาละเอียดขึ้นเขาก็
ครับ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ คือทุกคนก็มีญาติทำไมบางคนไม่โดนซ้อนทำไมบางคนไม่โดนแฝงนะ
ญาติอยู่ในภูมิที่ ไม่เดือดร้อนน่ะ
ญาติไม่เดือดร้อน
คนเดือดร้อนในยุคนี้เวลาเดือดร้อนเขานึกถึงใครอ่ะ
ครับ
ก็นึกถึงญาติใช่ไหมล่ะ นึกถึงผู้มีพระคุณวิญญาณนั้นไปจากคนนะ
ครับ
เวลาเขาอยู่ในภพภูมิที่ลำบากเนี่ย เขาเห็นแสงสว่างจากเราเนี่ยเขาน้อมมาไหม น้อม ถ้าซีกันก็ซ้อนเลย เหมือนคนทรงซ้อนอย่างนั้นแหละ
ครับ
เสียงก็เปลี่ยนไปเลย
โอ้
สักพักก็ พอเขาละเอียดมันก็ไม่มีแล้วไง
ครับ เอาอย่างเรื่องคนทรงเจ้าเนี่ยหลวงตา ทำไมคนนี้ถึงทรงอันนี้ทำไมคนนี้ถึงทรงเทพองค์นี้เขาเลือกกันมายังไงครับ
เขาไปรับมา
เขาไปรับมา
ใช่เขาไปรับขัน
ครับ
เขารับขันมารับวิญญาณมา เวลาน้อมวิญญาณก็เข้ามายอมรับไง
โอ้
เข้าใจไหม
อนุญาตให้เขา
ลองไปรับสิสุลองไปรับสิ
ใช้งานธาตุขันธ์ได้ รับขัน
รับขัน
รับกะละมังเนี่ย ใหญ่กว่าขันอีกนะ
สุไม่เคยไปใน
ไม่
สำนักสงฆ์สุไม่รู้หรอก
ครับ
สมัยก่อนนะไปฮะ
ถ้าเกิดรับมาแล้วแล้วไม่อยากรับแล้วครับ
อยาก รู้เรื่องพวกนี้ไปสำนักสงฆ์สมัยก่อนนะ
ครับ
หลวงตาไปหลวงตากันนึกถึงหลวงปู่ไง
โอ้
บริกรรมหลวงปู่
เข้าไปในสำนักเลยนะครับ
เขาเห็นเขาบอกเอ้า หลวงปู่เขาก็กราบหลวงปู่
โอ้
เขาไม่ได้กราบเรานะ
ครับ
เขากราบหลวงปู่โอ้หลวงปู่มาแล้ว เราก็เลยเท่
อ๋อ อ๋อตอนนั้นยัง
มีวัดหนึ่งที่เชียงใหม่หลวงตาไปเนี่ยคนวัดนั้นก็มีส่ง มาหลวงปู่มาแล้ว
โอ้
โอ้โหกูเป็นหลวงปู่ได้ไงวะ คือเรานึกถึงหลวงพ่อไง
อืมครับ นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็อยู่กับเรา
เอ้าอยู่ดิ
เอาแล้วหลวงตานึกถึงหลวงปู่ตลอดแล้วถ้าหนูนึกถึงหลวงปู่หลวงตาจะมาอยู่กับหนูเอ้ยหลวงปู่จะมาอยู่กับหนูเหรอเพราะหลวงปู่ก็อยู่กับหลวงตาอย่างนี้
โอ้หลวงพ่อมีบารมีเต็มแผ่นดิน
อ๋อ
ท่านบอกว่าคนที่นึกถึงท่านพร้อมกันนะ
ครับ
บารมีท่านมานิดเดียว เนี่ยในโลกเนี่ยทั้งวิญญาณทั้งมนุษย์เนี่ย น้อมถึงท่าน พร้อมกันเนี่ย บารมีท่านมากระจิกหนึ่งท่านบอก
อืม คือใครนึกถึงหลวงปู่นึกถึงพร้อมกันก็ได้หลวงปู่ไปหาทุกคน
หลวงตาสร้างบารมีอาศัยท่านล้วนๆเลย
ครับ
หนึ่งเดียวเลย
หนึ่งเดียว
ใช่ เพราะอยู่กับท่านหลวงตารู้ไงอยู่กับท่านมาทั้ง10 ปีอ่ะ
ครับ
10 ปีเรารู้แล้วโอ้ผมพลังใหญ่กูลาออกจากงานเลย ท่านบอกรวยสวดมนต์แล้วรวย ไม่มีใครเชื่อหรอกสวดมนต์รวยอ่ะ แต่หลวงตาเชื่อนะสวดมาแต่อายุ29อ่ะ ตอนนี้80แล้วเนี่ย80
ครับ
เหมือน80ไหม
อืม
ไม่เหมือนใช่ไหม อายุยืนแน่นอนแก่ช้าโรคน้อย แต่หลวงปู่อยู่กับเราไง
ครับ
เราไม่มีสตังค์ก็บอกหลวงปู่ไม่มีสตังค์นะครับ พรุ่งนี้ <laughs> ท่านบอกเองอยากได้อะไรอ่ะ
เองมีประโยชน์ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ เมื่อคืนหลวงตาไปเข้าฝันแล้วหลวงตาก็พูดว่า ให้ทำจิตให้เป็นหนึ่งเนี่ย
ก็ถูกแล้วทำจิตให้เป็นหนึ่งก็คือคิดบ่อยๆอ่ะ หนึ่งกับเมียนั่นแหละบางคน รับประกันเมียไม่ไป
อืมครับ
เราเป็นหนึ่งกับหลวงปู่หลวงปู่ไปไหนกับเราอ่ะ
ครับ
ไหนก็ไม่หนี
เราจะไม่เป็นสองนะครับ
ไม่มี <laughs> หนึ่งเดียว
ครับ อืม คือไม่หลวงปู่ก็จักรพรรดิหรือไตรสนคมได้หมด
วนเวียนแถวๆนี้ไม่ไปไหน
ครับ
ไม่ต้องทำงาน ท่านบอกเราออกจากงานเลย สวดมนต์นี่แหละเองทำได้เองก็จะรวยอ่ะ ในยุคนี้ทำยากหน่อยพอสวดเสร็จแล้วก็เล่น TikTok แล้ว หรือไม่ก็คุยกันแล้วคลื่นมันก็เปลี่ยนแล้วไง
ครับ
หลวงปู่ก็หายไปแล้วไง ท่านนึกถึงท่านมาอ้าวท่านก็มาใหม่ <laughs> ถ้าเราจ่ออยู่กับท่านนะท่านจะอยู่กับเราไหม เราคิดอะไรออกไหมออกเพราะท่านมีทุกอย่างไง นึกออกนะท่านมีทุกอย่างแต่บางอย่างเราไม่มีไง นึกถึงท่าน ท่านก็มีทางโลกและธรรมไง
ครับ
เราอยากทำธุรกิจเรานึกถึงท่านนะสวดมนต์ก็นึกออกเราก็จะนึกออกว่าทำยังไงจะรวย
หลวงตานึกถึงหลวงปู่ยังไงครับ
อ้าวก็นึกถึงหลวงปู่ <laughs> ยังไง ใหม่ๆก็เอารูปท่านมาดู เวลาแผ่ก็เอารูปท่านมาดูก่อน
อ๋อ ครับ
เราค่อยแผ่ไง
บางคนกังวลต้องนึกแล้วต้องเห็นภาพต้องเห็นให้ชัดต้องเห็น
โอ้โห โต
ทั้งร่างกาย
พอเห็นเนี่ย พอนึกบ่อยๆพอเห็นบ่อยๆมันก็มีความรู้สึกแล้ว
ครับ เอาว่าขอให้นึกก่อนแล้วกัน
นึกบ่อยๆพอนึกมันก็มีความรู้สึกอะ
ครับ
เมื่อเรานึกถึงพ่อแม่เรานะเหมือนกัน
แล้วนึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงตาด้วยอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้ฮะนึกถึงหลวงตาก็มีหลวงปู่ด้วย
อ๋อ
เพราะหลวงปู่อยู่ที่หลวงตาไง
ครับ ที่เมื่อก่อนหลวงตาเคยบอกหลวงตานึกถึง สามองค์นะครับที่ว่าอยู่
ใช่ ใช่มีจักรพรรดิมีหลวงปู่ทวดมีหลวงปู่ดูและหลวงตาอยู่ข้างล่างๆท่านอยู่ข้างบน สององค์ แล้วก็จักรพรรดิอยู่ข้างบน
อ๋อ ครับ นึกอย่างนี้เราจะได้ประโยชน์อะไรครับหลวงตา
อ้าว เราอธิษฐานทุกวันไง
ครับ
เวลาเราแผ่แล้วก็แผ่ไปเลยไงท่านอยู่แล้วไง
อ๋อแต่ก่อนต้องนึกให้บ่อยๆก่อน
ใช่
ครับ
ตอนที่ฝึกใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ตอนที่เปลี่ยนจากไตรสรณคมมาสวดจักรพรรดิเนี่ย
ครับ อย่างนี้เวลาสวด1 ชั่วโมงเราควรต้องนึกอย่างนี้1 ชั่วโมงเลยไหมครับ
เวลาเราสวดปั๊บเนี่ย เราอยากเอาไปไหนอ่ะ มาที่เราแล้วเนี่ย
มาที่เราแล้ว
ใช่
ครับ
พอเราสวดมาแล้วพลังงานมาแล้วเนี่ย
ครับ
จิตเราสว่างแล้วอ่ะ เราอยากเอาไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
แผ่ให้ลูกก็ได้แผ่ให้เมียก็ได้แผ่ธุรกิจไม่งานกับเราก็ได้อะไรก็ได้เกี่ยวกับข้องกับเราอ่ะ
ครับ อ๋อนึกมาแล้วแล้วก็แผ่ออกไป
ใช่แล้วก็ดูผลงานที่เรานึกไปดิ
ครับ
ไม่ล่ะพอเรานึกไปแล้วไม่มีผลงานเลยไม่ใช่
ครับ
เอางี้ดีกว่าคืนนี้ตุสวดมนต์ กำหนดจักรพรรดิกำหนดหลวงปู่ สวดแล้วก็กำหนดไปใครได้ที่รู้จัก พรุ่งนี้เขาฝัน
ใครเขาฝันถึงเรา
เขาจะโทรศัพท์มาเมื่อคืนฝันเห็นตู้ไม่หวยนะ
โอ้โหครับ
ก็ถูกแล้วไง มันอยู่ที่เราอธิษฐานไป
ครับ ให้ถูกก็เสมอตัวนะให้ผิดเดี๋ยวดู
มันอยู่ที่เราเอามาใช้เราบทสวดท่านบอกสวดแล้วดีก็สวด
ครับ
สวดแล้วไม่ดีอย่าไปสวดทำไมล่ะ จักรพรรดิไม่มีจนเชื่อดิ
ไม่มีจน
ไม่มีคือไม่มีก็จนอ่ะ
ครับ ไม่อ๋อ เอาว่ามันต้องดีขึ้นนะครับ ใช่ไหมครับ
จักรพรรดิคือ <laughs> พุทธะนั่นแหละ หลวงพ่อท่านอธิบายว่าจักรพรรดิเนี่ยมันไม่ใช่ของใคร มันเป็นสมบัติกลางๆตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ครับ
ลองคิดดูในแผ่นดินเนี่ย
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์ได้ไหมล่ะ
อืม
พระเจ้าองค์ปัจจุบันไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิแหละ
ครับ
เอาง่ายๆอ่ะ แล้วอยู่ในแผ่นดินเนี่ยแผ่นดิน แผ่นดินแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ อย่างหลายคนเขายังสับสนนะหลวงตาจักรพรรดิกับกษัตริย์จักรพรรดิเป็นบุคคลธรรมดาหรือเปล่าไหมครับ
เหนือกษัตริย์
เหนือกษัตริย์ขึ้นไป
ท่านเกิดระหว่างรอยต่อพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ มันมีจักรพรรดิกับ
อืม
พระปัจเจก
ครับ
ช่วงนั้นน่ะ อาจจะเข้าใจยากถ้าไม่เรียนถ้าไม่ฝึกนะ
อ๋อ ครับ
เข้าใจยาก
และความรู้ความสามารถพิเศษที่ท่านจะมีตอนที่ท่านได้ตำแหน่งจักรพรรดิแล้วนะ
โอ้โหกว่าจะเป็นจักรพรรดิเวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีมาเท่าไหร่
อ๋อ
โอ้โห
ครับ
สู้ ไม่ใช่ง่ายๆมันก็ค่อยทำไป
อืม
โลกนี้เป็นของใครเอา
ครับ
ไม่ได้เป็นของใครเลย มันด่ากันทุกวันเนี่ย มันก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก มันไม่รู้แต่ถ้ามันรู้จริงมันจะด่ากันไหม ไม่อะ เพราะมันไม่มีของใครอะตายแล้วก็ศูนย์ไง เอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่าง
ครับ
ต่อให้ใหญ่ยังไงก็ตาย ต่อให้รวยต่อให้ยากดีมีจนก็ตายไง ไม่ใช่อยู่ ตอนมีชีวิตเนี่ยลำบากตรงเนี้ย <laughs> ทำยังไงจะฝึกให้ อาศัยตัวเราเอง
อาศัยตัวเราเอง
ใช่ สมัยนี้อาศัยลูกหลานได้ไหมเอา
อ๋อไม่ได้เลยครับ
โอ้โหยากนะ
อยากมีลูกให้ลูกอนาคตลูกจะได้เลี้ยงเราเงี้ย
โอ้โห <laughs> สมัยโบราณนะใช่สมัยนี้มันทิ้งแน่นอนนะไม่อยู่คอนโดนู่น <laughs> เราต้องอาศัยตัวเอง คืออาศัยสวดมนต์แล้วก็แผ่ให้วิญญาณแถวนั้น เพราะวิญญาณไปจากคนไง
โอ้โหครับ
เรามีพวกเป็นวิญญาณ
ครับ
เพราะนั้นบทนี้เขาถึงบอกว่าอย่าสวดนะวิญญาณมาแน่นอน
โอ้แล้วจะเจอผีเห็นผี
มาแน่นอนนะ
ครับ มาแน่นอน
แน่นอน 1,000,000% ลองสวดดิ
มาแล้วยังไงดีครับ
มาสวดกับเราไง
ให้มาสวดกับเราเลย
มาเป็นเพื่อนเราเลยอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึก <laughs> ลองสวดคนเดียวมืดๆดิ วิเวกวังเวงสักหน่อยนะ
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึกแล้ว เสียงใครว่าอยู่ข้างๆเรานะประมาณนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยเวลาเดินไปไหนมีความรู้สึกคนเดินตาม รอบเลย
โอ้
โหไม่ต้องจ้างเลยทุ
ไม่ต้องจ้างเลยครับ
ดูแลอย่างดีเลย
โอ้โห เดินไปไหนหมาหอนละนาวเลยครับ
จริงๆใช้ได้ด้วย ใช้ซื้อกาแฟอย่างได้เลย
โอ้
มันเป็นคนตายเป็นผี
ครับ
มันเป็น ดวงใจคน มาหาเรามันรู้ว่าใครซีกับเรารู้ผีอ่ะคือผีคือวิญญาณคือผีคือนามธรรมไม่มีรูปออกจากรูปไง
โอ้ ครับ
คุยกับมันต้องนึกเอา คุยกับคนต้องพูด เข้าใจไหม ฉะนั้น คุยกับผีกับคุยกับคนอันไหนดีกว่ากัน
คุยกับผีนะครับ
ผีที่นึกเอา โอ้ยง่าย
จริงๆแล้วผีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาว่ากันใช่ไหม
โอ้โหเห็นมันก็วิ่งหนีแล้วบอกมันจะมาถามหน่อยหน่อยก็เห็นแล้วผีหลอกก็วิ่งเลย ไม่ทำอะไรเลยทุ
ครับ
บางคนกูเห็นผียืนอยู่นะ นึกว่าคนไปดูใกล้เอ้าไม่ใช่คนนี่หว่าผีวิ่งเลยนะ จริงไม่มีอันตรายอะไรทุ
ครับ คนที่เขาไม่กลัวผีนะครับเขาก็มักจะไม่เห็นผีแต่คนที่กลัวผีเนี่ยเขาก็มักจะเห็นผีทำไมมันถึงสลับกันนะครับ
ใช่ มันบอกไม่ถูกหรอกคือผีเนี่ยมันเป็นวิญญาณ
ครับ
มันสามารถจะทำให้เราเห็นก็ได้
อืม
ไปทั้งหมดเนี่ยให้เห็นคนเดียวยังได้เลย
ครับ
คนอื่นไม่เห็นน่ะ แต่คนอีกเห็นน่ะ
อ๋อ
มันทำได้ไงมันเป็นวิญญาณไง
ครับ แล้วอย่างจิตอ่อนกับจิตแข็งมีผลต่อการเห็นไหมครับ
มีจิตอ่อนมันก็ตกใจง่าย
ผีเข้าได้ครับ
ได้ง่ายฮะ
โอ
ถ้าเป็นผู้หญิงจิตอ่อนก็โดนหลอกง่ายไง
้ โดนหลอกง่าย
โดนหนุ่มหลอกง่ายๆไง
อ๋อไม่ต้องให้ผีหลอกโดน หนุ่มหลอกก่อน
ใช่
อ๋อ
ตกใจง่ายผีก็ซ้อนเข้าไป
ครับ เราจะแก้อาการใจอ่อนยังไงครับนะ
อยู่กับพระ
จิตอ่อนนะครับ
อยู่กับพระ สวดมนต์บ่อยๆคลื่นของพระก็อยู่กับจิตเรามันก็อยู่กับธาตุเราไง
ครับ นี่ครับหลวงตามันเป็นอะไรไหมครับหรือมันจะมีลางอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับ
ไม่มีหลักลางส่วนนานๆเข้ามันก็ขาดอยู่ดีอะมันต้องมีหลายเส้น
อ๋อ ต้องมีสำรองนะครับ
ทำลอง ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรอยู่เราคงทน
อ๋อ
อยู่นานๆนอนมันก็ยืดยืดมันก็ขาด
บางคนแบบเป็นกังวลเดี๋ยวมันจะเป็นลางไม่ดีหรือเปล่านะ
ไม่ มีอะไร
ครับออกมาเอาเส้นใหม่หรือต้องมีเพิ่ม
ใช่ไปขอที่ถ้ำ
ครับ
เขาแจกฟรี
ครับ
พระไง เนี่ย
พระ
ใช่เวลากราบพระก็ถวายชีวิตไง พุทธังชีวิตสั่งถวายชีวิตบูชาด้วยชีวิตแล้วไงมอบชีวิตให้ท่านแล้วไง
ครับ
ที่บทสวดเนี่ยนะ ไม่มีอันตรายทุก
อย่างเวลาเราไปไหนกราบพระที่ไหนเราต้องถวายชีวิตทุกครั้งทุกที่ที่เราไปเลย
ถูก นั่งคุกเข่านั่งพับเพียบตามองภาพพระ
ต้องมองภาพพระด้วย
มองดิ แล้วก็ถวายชีวิตแล้วกราบช่วงกราบแล้วหลับตาเนี่ย
ครับ
ตาเรา บันทึกภาพเข้าไปที่ใจ
ครับ
คือนะดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจไง โอ้ยกราบไม่กี่ปีหรอก
ครับ
ตาเห็นรูปจิตสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกไง
ความรู้สึก
อย่างกราบหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็ยิ้มเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในนี่มีเจอหลวงปู่ปู่เยอะ
ครับ
ท่านก็จะเปลี่ยนนามธรรม
ครับ
หลวงปู่ท่าน ไม่มีรูป เข้าใจไหมท่านไปแล้วไง
ครับ
เหลือแต่นาม รูปท่าน ในรูปอย่างเนี้ย ไม่เคลื่อนไหวแต่นามเคลื่อนไหว ถ้าเรามองบ่อยๆเนี่ยท่านก็จะเคลื่อนไหว รูปไม่เคลื่อนแต่จิตเราเห็นนามธรรม
ครับ
นี่สารมาดูชัดๆเลย
โอ้
แม่นด้วย ก็เห็นรูปเห็นนามไง นานๆเข้ามองใครก็เห็นรูปก็จะเห็นความรู้สึกของแต่ละคนนะ
โอ้โห
คนนี้เป็นทุกข์คนนี้เป็นสุขคนนี้รวยนะเนี่ยคนนี้จะถูกหวยอะไรประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกไง
รับรู้คือความรู้สึกของคนที่เราเห็น
ใช่ รูปกับนาม
ครับ
กายกับใจใช่ไหมล่ะ
ครับ จุด
อย่างเราสร้างวันนี้สร้างรูป เราอธิษฐานนามธรรมเข้าไปทุกคนทั้งวิญญาณวิญญาณเนี่ยเขามาผ่านรูปนามเราเข้าไปที่พระที่เราสร้าง
ครับ
มีคนไปกราบ เข้าไปถึงเขาถึงวิญญาณ
ครับ เอาว่าจุดสำคัญเลยคือเราไปไหนกับพระต้องมองภาพพระ
คืออยากเข้าใจในรูปกับนามเนี่ย
ครับ
ต้องกราบให้เป็นท่านบอก ถ้ากราบเป็นกราบในอนาคตแก่มาเนี่ยมันกราบองค์เนี่ยมันลิงก์ไปหมดเลยที่เรากราบ
ทุกองค์ที่เราเคยไปกราบไว้
ถูก
ครับ
มันมีคลื่นเดียวกันจิตมันไวนะไม่ใช่ไม่ไว
ครับ
ไวกว่านี่อีกเนี่ย นี่ไปอเมริกา10 วิ7 ถึง 10 วิ แต่จิตนี่นึกไปถึงแล้ว
อ๋อ
เห็นภาพด้วยเอา
ครับ
พื้นฐานก็คือการสวดมนต์
อืม
สวดมนต์นี่แหละพื้นฐาน
ครับ
เรียกว่ากรรมฐานนะ กรรมคือการกระทำฐานคือจิตเราเนี่ย
กรรมฐาน ครับ
ที่มันเวียนว่ายตายเกิดมันสิ้นสุดตรงไหนอ่ะ
ก็ที่เรา
มันพิสูจน์ได้ในเราเนี่ย
ครับ
ชาตินี้เราเกิดมายังไงเนี่ยเราเกิดมาจากอดีตความเป็นอยู่หน้าตารูปร่างมันมาจากอดีตทั้งนั้นน่ะ มันต้องย้อนอะไรหรอก
มันถึงแตกต่างกัน
ย้อน เด็กๆมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันก็ย้อนชาติที่แล้วได้
ชาติที่แล้ว
ถ้าฝึกอะ
ครับ
มันอยู่ที่การฝึกฝนเนี่ยใช่ไหมมันอยู่ที่การเรียน พุทธศาสตร์กับเรียน โลกมันก็เหมือนกันมันต้องตั้งใจเรียนนะ
อืม ครับ
ถ้าคุณไม่ตั้งใจเรียนโลกคุณไม่จบอยู่ดีอะ คุณมาฝึกกรรมฐานอยากรู้เรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของกรรมเรื่องของนรกสวรรค์เนี่ยอู้มันจะง่ายจะตายไป มันอยู่ที่การฝึกฝนนะ
ครับ
ถ้างั้นครูบาอาจารย์เขาจะฝึกทำไมอ่ะ <laughs> ใช่ไหม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วไปไหนเนี่ยสำคัญ ในโลกวิญญาณมันลำบากกว่าโลกมนุษย์นะบอกให้ มันเป็นนามธรรมเป็นความรู้สึกเป็นวิญญาณมันมีความรู้สึกอยู่สองอย่างแค่นี้ไม่ทุกข์ก็สุข
ครับ
มันออกด้วยการ ธาตุบีบมัน
โอ้
บีบโดยโลกบีบโดยของมีคมบีบด้วยแก่ชรา <laughs> ใช่ไหมล่ะมันก็ออกไปมันบังคับไม่ได้อะ
ครับ
ออกไปไหนอะอารมณ์ไหนอะ
อารมณ์นั้น
มันก่อกลับแล้ว
อืม
ก่อกลับกรรมที่เราทำตั้งแต่จำความได้แหละ
ครับ
มันบันทึก ทุกลมหายใจเข้าออก บันทึกกรรมนี่นะ นอนยังฝันนะ ถ้าฝันคือบันทึกนะ
ครับ
ถ้าไม่ฝันก็ไม่บันทึก นี่คือพุทธศาสตร์
ครับ หลวงตาบอกกรรมคือการกระทำนะถ้าอยากเปลี่ยนกรรมก็ต้องเปลี่ยนการกระทำนะ
ถูกต้อง ถ้าอยาก เปลี่ยนกรรมก็เปลี่ยนการกระทำ ก็เปลี่ยนทำให้ดีไง
อืม ครับ จะเปลี่ยนได้ก็คือตัวเราเองที่จะเปลี่ยนกรรมได้
ใช่ ท่านบอก ถ้าเรารักตัวเราเองเนี่ย
ครับ
ถามว่าเราจะคบกับอารมณ์เสียไหม ไม่คบ เพราะอารมณ์เสียมันก็กินธาตุเราไง ทำให้ อายุสั้น
อายุสั้น
ตายง่ายด้วยโรครับประทานด้วย
ครับ
เราจะรู้ได้ไงเราไปไหนมาไหนเราทำกรรมไว้ที่ไหนอะ แล้วมนุษย์ทำไว้ที่ไหนอะขึ้นเดียวกันเนี่ยถ้าอารมณ์เสียมันเข้ามาพร้อมกันนะ ผัวเมียลองด่ากันดิ ด่าปุ๊บ5 นาทีหมดเที่ยงนะ ตั้งแต่จำความได้
ครับ
ปัจจุบันมาดึงอดีตไง นี่คือฐานที่จะต้องรู้ใช่ไหมล่ะ